วัสดีตอนเย็นๆครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีมีไข่อยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็มีสะตอที่สอยลงมานะครับ แล้วก็มีพริกนิดหน่อยนะ ก็เลยเอามารวมๆกันนะครับ แล้วก็เอาสะตอมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เอามาตีผสมกับไข่ แล้วก็ทอดเป็นไข่เจียวสะตอแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกเมนูง่ายๆนะฮะ ระหว่างที่ฝนตกๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ ซอยเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้สีสันเขียวๆแดงๆเหลืองๆประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ไข่เจียวสะตอที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ กลับไปรอบเมื่อกี้สีสันสวยงามนะครับ นี่นะ เนี่ยนะฮะสะตอหั่นแบบนี้นะ ไข่เจียวสะตอครับเพื่อน